และนี่คือ 3 ข้อดีของการล้างแอร์ครับ ถ้าคุณรู้คุณจะหาช่างมาล้างแอร์ทันที คุณรู้ไหมครับ แอร์ที่คุณใช้อยู่ไม่ได้ล้างมานานเท่าไหร่แล้ว อาจมีเสียงดังแปลกๆ ออกมาจากตัวแอร์ นั่นเป็นสัญญาณของความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวแอร์ หรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกมา อาจจะทำให้คนภายในบ้านคุณเกิดโรคภูมิแพ้ หรืออันตรายมากกว่านั้นก็ได้ครับ ข้อดีที่ 1 ของการล้างแอร์จะทำให้คุณประหยัดค่าไฟลงทันที เพราะการล้างแอร์จะทำให้แผงคอยล์ร้อน ไม่มีฝุ่นนำพาความร้อนไปทิ้งได้หมด และแผงคอยล์เย็นในเมื่อไม่มีฝุ่นก็จะนำพาลมเย็นออกไปทิ้งได้เร็วยิ่งขึ้น ดังเช่นกรองอากาศรถยนต์ ถ้าคุณใช้มา 1 ปีเต็ม ไม่เคยล้าง ไม่เคยเป่า ถ้าคุณได้เป่าแล้ว จะทำให้รถยนต์คุณอัตราเร่งและประหยัดน้ำมันตามมาแน่นอนครับ ข้อดีที่ 2 อายุการใช้งานจะทนทานยาวนานกว่าแอร์ที่ขาดการดูแล เพราะเมื่อเทียบกับแอร์ที่ไม่ค่อยได้ล้าง อายุการใช้งานจะค่อนข้างสั้น และมีปัญหาจุกจิกบ่อยครั้ง เปรียบได้อย่างอะไรกับรถที่ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง ใช้จนเครื่องพังในที่สุด และ 3 จากสถิติของผลวิจัย แอร์คือสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ครับ เพราะแอร์เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ แอร์ดูดอากาศจากภายนอกเข้ามา ปะปนกับความชื้นภายในตัวเครื่องทำให้เกิดการหมักหมม จนเกิดเป็นแบคทีเรีย แล้วเป่าลมออกมาให้เราสูดดมกันครับ และนี่คือ 3 ข้อดีของการล้างแอร์ที่คุณต้องทำทันที คุณรู้แล้วใช่ไหมครับ เราประหยัดค่าล้างแอร์เพียงไม่กี่พัน เราอาจเสียเงินมากกว่านั้นเป็นหลักหมื่นก็ได้ครับ ถ้าคุณอยากได้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องแอร์ ติดตามได้ที่เพจ Mono 2 หรือคุณต้องการให้เราส่งตรงถึงมือถือคุณเมื่อมีคลิปใหม่ คุณสามารถแอด Line ID มาได้ที่ @mono2 ครับ